สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ เอ๊ะคุณวันนี้คุณครูนก ถืออะไรมาคะเด็กๆ ขวดน้ำนะคะ แต่ทีนี้เราจะใช้ฝาของขวดน้ำนะคะ มาทำงานศิลปะกันนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ทำไอศกรีมนะคะ ก็จะมี ฝาขวดน้ำนะคะ ที่หนูดื่มหมดแล้วหนูก็เก็บมาฝาทุกประเภทเลย ต่อมาก็จะเป็น ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีน้ำตาลหรือที่บ้านน้องเด็กๆนะคะ อาจจะใช้กระดาษชาร์จแข็งสีน้ำตาลนะคะ หรือเด็กๆอาจจะใช้กระดาษปอนและวาดภาพเป็นสีน้ำตาลก็ได้ระบายสีเป็นสีน้ำตาล แล้วต่อมาก็คือ กรรไกรนะคะ กรรไกร ที่สามสีมีเอ่อปากกาเคมี แล้วก็กาวนะคะ กระดาษกาวนะคะเด็กๆ ทีนี้เอ่อเรามาทำก็คือ ที่บ้านเด็กๆอาจจะใช้ กระดาษ เอ สี่ นะคะ แต่วันนี้ครูนกจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะเด็กๆอ่าอันดับแรก เด็กๆตัดนะคะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆทากาว ใช้กระดาษกาวอย่างบางนะคะเด็กๆ ติดลงไป เสร็จแล้วเด็กๆวาดไอศกรีมนะคะ ไอศกรีม แล้วใช้สี เมจิกนะคะ หรือว่าปากกาเคมี ต่อมาเด็กๆก็ใช้กระดาษกาวอย่างบางนะคะ แตะที่ฝาขวดน้ำนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ค่อย ดึงออกเพราะว่าเป็นเยื่อกระดาษกาวอย่างบางนะคะ แปะลงไปนะคะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะไอศกรีมของคุณครูนก สวยไหมคะเด็กๆ แต่อันนี้คุณครูนกใช้ฟิวเจอร์บอร์ดทำ นี่ สวยไหมคะ ไอศกรีมของครูนก เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืม ส่งภาพมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ ครูนกกับคุณครูพิกุลรออยู่นะคะเด็กๆ